ที่การมีสาวๆนั่งดูพี่อยู่ที่บ้านแล้วก็แบบถึงพี่จะพูดอะไรก็ตามมาเงี้ยเขาก็นอนฟังพี่
ไม่ ไม่มี
มี
เขาก็มีผัวของเขาเด็
มีแต่ผัวเขาไม่สนใจไง
เยี่ยมจริง
<laughs> เออยังไม่เคยกินผลไม้ที่แบบ ASMR เลยลองลองดูนะ อื้อหือ อื้อหือ เดี๋ยวจะปอกผลไม้ดูนะ โอ้โห แซ่บอีดีออกเลยอ่ะ เปรี้ยวไอ้สัตว์ <laughs> นี่คือเสียงปอกก็น่ากินนะด้วย โอ้ป้าไปแล้วอะ
ๆ <laughs> ไม่เลือกงานไม่ยากจน เอไฟฝั่ง ASMR เขาก็อยากดูฝั่งเกมก็อยากดูมันก็เลือกไปทั้งสองเลยแล้วกัน
อืม
มอไซค์วะ
<laughs> เห็นได้เหรียญหนึ่งแลกกระเป๋าโอ้ยยังไม่มีกระเป๋าเลยจะเปิดเทอมแล้วเนี่ย
โรงเรียนพี่อย่างเงี้ยป่ะแบบว่าถ้าจะไปโรงเรียนก็ต้องใช้กระเป๋าของโรงเรียนอย่างเดียวกระเป๋านอกไม่ให้ใช้
ไม่อิสระ
ของผมเป็นอย่างนั้น
มันขึ้นอยู่ว่ากับกฎ
ตัวของโรงเรียนเนาะ
แต่ว่ายุคนี้มันควรแตกต่างแล้วแหละ
ทรงผมเป็นอะไรที่แบบกุมขมับมากแต่ถ้าผู้หญิงก็อยากไว้ยาวก็ไว้ยาวไปได้เลยแต่ว่าถ้าใครจะตัดสั้นก็คือต้องเท่าติ่งหูแต่ผู้หญิงผมสั้นน่ารักนะพี่
ใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เฮ้ยว้าย ผมเล่นอะไรเกม
ไปทวิตเตอร์เลยแบ็ค
เหี้ยอีกแล้ว ทางขวามีอีกทางขวามีอีกตรงนี้ เฮ้ยกูตก
สกัดไม่อยู่สกัดไม่อยู่แตกแตกแตกเลยแตกเลย เฮ้ยกูตกกูตกกูตกกูไปเอาของ บางทีก็ต้องเพ้อถึงเธอบางครั้งบางครั้ง อะไรอะ
<chuckles> รถมันแรงไปหน่อย <chuckles> รถมันแรงไปหน่อยผมยังไม่ได้จูนไงผมยังไม่จูน ไม่รู้ว่าใครตายเยอะสุดในโลก
ใคร
มีคนโพสต์ว่ามิสเตอร์บีนตายทุกปี
ตายทุกปีคือเหี้ยอะไรวะ
ใช่มีคนโพสต์ว่ามิสเตอร์บีนแบบ อาร์ ไอ พี มิสเตอร์บีนอะไรทุกปีเลย
ว่าแต่ว่าแต่มิสเตอร์บีมันยังไม่ตายเหรอ
ยังไม่ตายแต่ว่ามันมีคนโพสต์บอกว่า อาร์ ไอ พี วิตามินทุกปีเลยเขาก็ได้ฉายาว่าคนที่ตายเยอะที่สุดในโลก
อยากทำบ้างวะเฮีย
ไอ้เหี้ยอะไรพี่ทำทำไมวะ
เท่ดีไม่เห็นต้องไปยึดติดอะไรอยู่ดีแบบ
ไอพีโลเกตเหรอ เฮ้ยเอาว่ะ
ลดความตายแล้วนะเมื่อคืนอะไรเงี้ย
ไหนมันมีแต่คนอื่นทำ
แล้วก็ยืนยิ้ม
อันนี้ ไอ้แม่งทำตัวเอง
ยืนยิ้มแบบนอนจมกองเลือดแต่ว่ายิ้มคือสองนิ้วอะไรเงี้ย <laughs> ทำว่าขาวดำทีนี้
<chuckles>
เย้ก็เต้ก็เต้วี่เต้กันเลย
เลยไอ้หนูมาตากผ้ามึงไม่มากูจะยึดโทรศัพท์มึง
อ่า อย่าอย่าอย่าเลย
มึงเลือกเอาระหว่างระหว่างดาวของมึงกับการที่ยึดโทรศัพท์มึงจะเอาอะไร
อย่า
เออหนูไปแล้วหนูออกเกมแป๊บ
อย่าอย่า
ใครวะไอ้ยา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 นี่คือคนที่สองเหรอ ลูกอีกคนนึงเหรอ
<laughs>
นั่งทำอะไรแล้วเหรอ
อะไรหรอ อุ้ย
โอ้ย
<laughs>
ไอ้วอ
เสียวอแล้วก็เสียใจเสียความรู้สึกเสียเสียหมดทุกอย่าง
เสียกอสีได้
<laughs> เสียเวลาด้วย <laughs> สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่วินร้องเพลงให้คนดูฟังหน่อยเอาเพลงอะไรอ่ะเพลงอะไรบ้างมาแบ็ค
เอ่อแมงจีนูน
โอ้ยเพลงเหี้ยอะไรวะเนี่ยสัตว์
เอาเพลงของโพสมาโลนเพลงเงื้องักโพสมาลง
แม่เดนายังยังนา
โอเคเพลงไทยดีกว่า เพลงของพี่วิน ไม่เอาเฮียนะไม่ต้องร้อง
ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงมันเต้นบ่ตรงเออ
อะไรเหรอ
แบ็คข้างหลัง
ไอ้พี่พี่เอาดิพี่
ยิงไม่ได้วะ
<laughs>
ขอเก็บของขอเก็บของ
เออ ไอ้เหี้ยเลย
เอาซะหน้าไอ้เหี้ยเพราะความสนุกสนานไม่เครียดนะใช่ป่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เลยเมื่อกี้เลยพี่
มึงลองบินล่อนในเลสโซนดิมึงจะรอดหรือเปล่า
อ่ารอนนั้นรอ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 น
มึงจะรู้อ่ะมึงยื้อยื้ออย่าให้ลงไวอ่ะมึงยื้อไว้เดี๋ยวกูออกมาดูมึงก่อน
อืม
โบ๊ะเข้าไปเลยโบ๊ะตุ้ม
อืมโบะอะไรไม่มีคำว่าโบะ
โอ๊ะไอสัตว์เอ้ยมีคนยิงกูโกดัง หมดแต่ดูมึงอยู่เหี้ย เออโดดีลงมีสายตัวหนึ่งอยู่ตรงคอนเทนเนอร์ที่ยิงหัวมึง
มาก็มามาบ่ได้ดอกกูแอบ
เฮ้ยเชี่ยมาเด่นไอ้แบล็ค เปิดปึ๊บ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 โอ้โหอย่างรัวเงินหมดอย่างรัวแล้วผมใส่แว่นตาก่อนผมชอบแว่นตารู้สึกชอบแว่นตามากเลย นี่ โคตรเท่
เฮ้ยผมขอสุ่มอันนี้แป๊บนึงนะ
เฟี้ยวโอ้โห นี่ก็เริ่มแม่ง
เฮ้ยเฮ้ยจะไปแต่งตัวแป๊บนึงขอใส่แต่งตัวแป๊บคุ้มกันผมด้วยนะพี่
ทำอะไร
ข้าว
กูกินเข้าไปรีบติดคอตายอยาก ASMR ว่ะเปิดให้ฟังหน่อยดิทำได้เปล่า
จำไม่ได้
ไม่กากไอ้เหี้ย
ฮัลโหลฮัลโหล
อ่ามึงลองกินดิมึงลองกินดิทีนี้มึงก็จะพูดดังด้วยสิไอสัตว์
มันมันไม่รู้พี่มันมันคือคือแบบมันมันไม่ใช่เสียงน้ำที่มาซื้อข้าวอะมันเป็นข้าวเฉยๆอะ
แบ็คไปเลยเด้อมาก่อนมาก่อนมาก่อน
ครึ่งนึงอะ
มึงดีบไปเลยมึงดีบไปเลยเดี๋ยวรออยู่ เอาตามพี่เป๊ะเลยนะ
ได้ได้ได้
ถ้ามึงดีบไปซ้ายกับขวาก็โดน โอ้ยเหี้ยกูสอบจัดเลยวะโคตรสอบ
เอ้ย
<laughs> ยังไงข้างบนมีรังนกวะ
พี่โดนก่อนใช่ไหม
ใช่ <laughs> สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับถ้าถามเรื่องอายุผมไม่บอกนะขอปล่อยเป็นเรื่องความลับไว้ก่อนดีกว่าอะ
พี่กินไก่ไว้ กับการที่ผมนอนกินอยู่
มันเป็นเรื่องส่วนตัวของผมดีกว่าผมขอเก็บไว้ดีกว่านะที่อยู่ที่อะไรไม่ต้องถามผมนะพี่บ้านเลขที่เท่าไหร่เรียบร้อยสักพักมาที่บ้านกูโยนเข้ามา
มันกล้าจับผมอ่ะ
กล้าจับดีเต็มมือมึง
นั่นไงปิดไมค์ละ
เฮ้ยคนมาแบ็คบอกแบ็คมันจะโยนระเบิดแบ็ค อุ้ยเชี่ยมันโดนมึงด้วยแบ็คเอาเลยเหรอ ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
อ่ะพี่พี่ขึ้นมาละ พี่ พี่มาออกนอกข้างนอกอะไรพี่พี่ยิง
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยไอ้กระสุนชักพอดีโอ้โห เย็ดเอาว่ะ เย็ดซ้ำศพว่ะซ้ำศพว่ะ เราไม่ได้เคลื่อนไหวเลยนะเราอยู่นี่ตลอดเลยนะเราไม่ได้ชักปืนเราไม่ได้อะไรเลยนะดัก
มันโยนระเบิด
stream แน่ซ้ำศพแบบนี้ด้วยเฮียดัก stream เฉยโอ้ยเฮียกูจะเล่นสนุกสนุกไอ้เฮียโดนดัก stream ฉะนั้นตัวไปมึงอะเป็นขี้หมาสังคมไอ้เฮียมึงอะเฮ้ยไม่มีอะไร
เฮ้ยขี้ใหม่มีค่าอีกมันยังทำนู่นทำนี่ได้ไอ้นี่คือแบบ
เออมันยังเอาไปไอ้กินได้
ปปรสิตปรสิต
มันยังเอาไปกินได้
เออยังยังกินได้มันไงมันเป็นคนกินไงก็อาหารมันไงก็บอกแล้วว่ามันมีประโยชน์ก็อาหารมัน ไม่ผมกินอิ่มแล้วพี่ก็พูดมาดิ ผมอิ่มแล้ว
เชี่ยถ้าโดนล็อกนี้เข้าไปน่าจะวางข้าวไอ้แบ็ควะ พี่วินครับผมอยากเล่นด้วยครับเอออันนี้ผมไม่ได้เปิดให้เล่นด้วยนะครับได้ผมขออภัยด้วยนะครับ
เราเชื่อในเรื่องวิทยาศาสตร์บ่
ค่อยบ่เสือเจ้าโยนบ่ถึก
เอ้ย <laughs>
เจ้าโยนถือบ่ ถือ
เฮ้ยจูกลับหลังว่ะเฮ้ย
เจ้าโยนบ่ถือหรอก
เฮ้ยไม่ไง
เจ้าไม่มีทางโยนถือ
ไม่ยอมไม่ยอมมามามา
เจ้าไม่มีทาง
โอ้พอเลิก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 ไม่ได้ผ่านเออ
อย่าง
มามามาเจ้าเชื่อเรื่องวิทยาศาสตร์บ่
เสื้ออยู่
เชื่อบ่อ่ะ เฮ้ย ไม่
เฮียหลบทันเฮียเป็นไงล่ะ ตอนแรกกูนึกว่ามาแนวยานนะเนี่ยเลยไม่ใช่ คอยเสื้อเรื่องพิธีศาสตร์อ้าอ้า
วิทยาศาสตร์เจ้าเชื่อเรื่องวิทยาศาสตร์บ่
ค่อยค่อยไปเสื้อค่อยไปเสื้อเมื่อกี้มันเป็นอุณหภูมิติดลบสวัสดีครับพี่วันนี้สามชั่วโมงนะครับ
เอ้ยมันไม่ขึ้นแบบว่าอ๋อที่มันแม็กกับไม่แม็กกับพี่รู้ป่ะทำไมมันคือแบบว่าระเบิดสี่สี่ผมว่าถ้าที่คิดนะมันซื้อได้เยอะเหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็คือแบบเพื่อนให้ก็ได้เหมือนเดิมแต่ว่ามันเปลี่ยนจาก
แต่แต่มันเปลี่ยนเฉยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
มันเปลี่ยนจากคำมันเปลี่ยนจากไอ้วงกลม
เปลี่ยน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 เฉยเปลี่ยนเปลี่ยน
มันเปลี่ยนจากไอ้ที่มันเป็นวงกลมที่มันกากบาทไปพี่เออใช่
เออเปลี่ยนเฉยเปลี่ยนเปลี่ยนเฉย เปลี่ยนเฉย
เฉยเปลี่ยนเปลี่ยนเกมได้เกมมุก <laughs> เออใช่แม่งหมั่นไส้อยู่ เออ
เฮียกูไม่เห็นเป็นไรเลยแบ็คโยนใส่เขาลดห้าแต่โยนใส่ตัวเองห้าสิบนี่เขาไม่เอาเลย เลโก้บอยดิพี่เข้าเกียร์ให้
เข้าเลย
มึงดูดิมือกูไปจับตรงเกียร์จริงๆนะ
อืม
กี้แก๊กแก๊กรถเอ้ยเฮีย
นั่นปุ่มถอยหลังพี่นั่นปุ่มถอยหลัง
โทษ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  ซ้ายหรือขวา
เฮ้ายังบ่เคยไปโพซินกกันเนาะเราไปวงดีกว่าเนาะ
เออพวกสิโนกบไดลงโดนเลยมึงเห็นป่ะใช่ใช่มันจะเขียนว่ากาตาเห็นไหมกาตาตัว
เห็นยัง กาตาตัวเออตัวตันแม่ม
เออแล้วเราดูในแมป
กาตาตัว
ดูในแมปสิเนี่ยดูในแมป
อ่าในแมปโคตาตัว
เออเป็นยังไง
เออ ต้องตาย
มีความคิดเห็นว่าว่าอย่างไรครับคุณมีความคิดเห็นว่าอย่างไร
โอ้ย
มันลืมหรือมันรีบครับ
มัน เอ้ยมันสระอากับสระโอมันก็ตัวเดียวกันแล้วอย่างงี้เหรอ
ไปบึงหมวนไหนมาครับแต่เล่นเกม ฟรีไฟ ครับน่าจะไม่ได้เล่นครับเขียนไปสื่อครับ
เฮาก็ฮู้ๆกันอยู่เน้นทำบ่เน้นเล่นเข้าใจปะ
เพื่อเฝ้า
ตะ อ่อนงอน
รอเธอกลับมาสักครั้งเอาขึ้นมาดิมาเร็ว
ซันเซโซซาซาเซเซเกโย
อ๋อพี่ยิงออกให้อะ
เฮ้ยอย่ายิงดิผมจะขึ้นข้าง
ดีจริงๆนะแต่แสนดีจริงๆเลยไม่เยอะไม่ยิงออกมึงขึ้นมาได้เมื่อกี้เก่าระเบิดค้ำคอมึงอยู่เว้ย
ผมว่าผมเกลียดกับระเบิดไปแล้วล่ะ มันอยู่ทางซ้ายหนึ่งตัวนะครับแปลงร่างเป็นลิงเนี่ยครับ
ยิงซอยครับยิงซอยครับ
เฮ้ยตรงนี้ไอ้ไอ้มันจะมันจะตายแล้วมันเจ็บมากมันเจ็บมากมันเจ็บมาก
มันกำลังขึ้นมาครับมันกำลังขึ้นมาครับ โอ้ยผมยิงเสือแดงครับผมยิงเสือแดงครับ
บักบักถอดเสือครับบักถอดเสือครับยิงแล้วครับยิงยิงยิง
มันบ่ตายครับมันคือบ่ตายครับไอ้ครับโอ้ย
สูบยาครับสูบยามันสูบยา
ผม โอ้ สูบยาโอ้ข้าที่แตกสูบยาไอ้เหี้ยโอ้กูแตกโอ้ยแม่งไอ้สูบยาไอ้เหี้ยข้ามึงเป็นมะเร็งตายมึงอะ
สูบยา
หิวน้ำมาไปหาน้ำกินก็เด้อสู้เด้อ ตาย โอ้ยสู้เอ้ยไปเอาขนมมากินเสือวะสู้เบิ่งเด้อสู้เด้อ เฮ้ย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 ตกใจสู้โอ้ โอ้ย
สู้อย่างมีสไตล์
กินยั่วพวกสู้กันนะสักบาทเอาสิ่นนี้ก่อนเด้อสู้เด้ออู้ อื้อหือ สิ่นต่อไปไอ้สู้เลย
อืมเจอกันนะไอ้ เจอกันนะเจอกันนะ น้ำไล่กันไหลบ่หยุดเลย อือเชี่ยช็อตนี้
โอ้โห ตัวนี้เลยตัวนี้ทีเด็ดเลยสไปเดอร์แมน
บนเราต้องเอาจริงกันแล้วล่ะพี่เล่นเล่นไปแล้วล่ะ
อืมไม่ได้แล้วไม่ได้นะ
เฮ้ย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเอาจริงหน่อยแล้วแป๊ก
ใช่ใช่จริงหน่อยจริงหน่อย
เปลี่ยนเมนูก่อน
เดี๋ยวผมมาทัดไข่มากินด้วยผมไม่ได้มาด้วยงั้นอ่ะ
พี่ว่าพี่จะซื้อรถไฟฟ้าพี่ตัดสินใจแล้วป่ะพี่จะรักโลกนี้ป่ะ
เรื่องของพี่อ่ะผมจะทำลายโลกเนี่ย
หกสิบ
เฮ้ยเพื่อนกูอยู่ข้างหลังผมอยู่ข้างหลังมันไม่รู้พี่
อ้ำ อ้าวเป็นเพื่อนกันแล้วป่ะตุ้มเอ้ารัดหนึ่ง
<laughs> มันไม่รู้ว่าผมอยู่ข้างหลังพี่
เออโอเครู้แล้วรู้แล้วเงียบดาดิ
มันไม่รู้ผมอยู่ข้างมัน
โอ้มันไม่รู้โอ้แบ็ค
ไม่รู้ผมอยู่ข้างหลังมัน
มันไม่รู้เฉยว่ามึงอยู่ข้างหลังมึงว่ะแบ็ค
ไม่รู้ผมอยู่ข้างหลังมัน
ว่า
ไม่รู้ผมอยู่ข้างหลังมัน
มันไม่รู้ว่ามึงอยู่ข้างหลังกูอ่ะ
เออแกมันไม่รู้อยู่ข้างหลังมัน
เออ เอ้ยมันไม่รู้เลยว่ะ
พอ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  พอพอพอ
จ้าจ้ากูเกลียดเว้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเอ้ยเอาไปไอ้สัตว์
อะไรพี่ เฮ้ยได้จากตลาดแล้วเหรอโทษที
เชื่อ กูแลกสองรอบ
ไม่เป็นไรไม่ใช่ผม
กูได้จากตาล่าปุ๊บแล้วกูก็มาแลกแล้วก็เหรียญก็หมดด้วย
ผม ผมเคยเจอมาก่อนจอแบบนี้แหละจอแบบนี้แหละที่ทำให้ผมไม่อยากเล่นอ่ะ
คนเหี้ยเกมดีเกมดีเกมดี
เออดีดี
เราควรทำระบบมาให้เรารู้เรื่องกว่านี้เว้ยใช่ป่ะเออมันผิด
ไม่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 
ได้บอได้บอได้บออาจจะว่าเป็นแฟนอยู่ได้บอ
ได้บ่ ได้บ
เจ้ามายางอยู่บน่หาดทรายคิดฮอดแต่เจ้ามาแรงวางบอมาเซิงกัน
แมลงวังบอสิพาไปดูแมลงวันกัน
เปล่าแต่พี่ขอพี่ขอตัวเนี้ย
ไม่ยิงวะ เฮ้ย
แตก เก็บไปอีกติ้งอู้ทำไมเรามันโหดจริงๆเหรอวะเนี่ย
ไม่ใช่เราครับผมคนเดียว
เฮ้ยพี่สี่คิวแล้วมึงเห็นเปล่า
เฮ้ยผมสองคิวแล้วเอ้ยสี่คิวพี่เอาไปเอามาจากไหนเรียกว่าเฉียววะ
อย่าเคิมเคิม
ไป
วิ่ง
ไม่ อย่าลงนะพี่
บวบลงมาในเฮียเลยนะ ขึ้นยังไง ขึ้นยังไงก่อน
ลงมาทำไมก่อนลงมาทำไม
เชื่อคนที่ตกตรงนี้มันต้องอ้อมมาฝั่งนี้อย่างที่เราเคยเห็นแน่ๆก็ชิวๆดีนะเขาเรียกว่าขับรถซิวริมหาดทรายดูดซาแล้วจากไป
เขาร้องงี้ใช่ไหม
มึงจะไปเที่ยวไหนวะปีใหม่แบบหรือว่านั่งชิวๆอยู่บ้านเล่นเกมอะไรเงี้ย
อยู่บ้านแหละอยู่กับเพื่อน
เยสเอาวะเพื่อนนี่มีผู้หญิงหรือปะ
ปีละครั้งนะพี่ มีดิพี่ไม่งั้นผมไม่ไปหรอกก็ปีที่แล้วเพื่อนผู้หญิงไม่ได้มาก็คอคุยกันอยู่
โอ้เพียบ เยสเอาวะนัวเนียป่ะนัวเนียป่ะ
อืมใจเย็นไว้พี่ คุยอะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าใจว่าโถู
เป็นเพื่อนเล่นแต่เล่นอย่าเล่นได้ไหม แบ็คเป็นมะเร็งนะครับแบ็คเป็นมะเร็งที่หัวนะครับเลยหัวโล้นนะ
อะไรวะเนี่ยโอ้ยแต่ละอย่าง
มะเร็งสมอง
แต่ละอย่างเนาะ
ผมร่วง ผมร่วง เชี่ยมึงเป็นมะเร็งจริงวะ
แม่งไม่น่าถ่ายรูปเลยกันให้เขาดูเลย
ตัว ตัวนี้คือตัวนี้คือมึงอันนี้หายยังวะมึงเป็นมะเร็งมึงกินผงชูรสเยอะวะ
เนี่ยเดี๋ยวจะตายวันนี้แหละ
ตายแล้วเหี้ยทนไม่ไหวละ
เออเราไม่ไหวละเราไม่ไหวละ
เดี๋ยวขอหลายๆรูปดิพี่จะได้ล้อเยอะๆมันจะได้แบบอันนี้ไง
อ่า โอ้ยแค่นี้แม่งก็จะล้อกันแบบหืม
ล้อจนบวชจริงไง เอาไงกันแน่เรื่องบวชมึงนะคิดยังไงบ้างเนี่ย
นานอีกหลายปี
โอ้ยเอาเถอะเรื่องกระแสพอดีเลย
ไม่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 เกี่ยวอะไรกันเหนียว
กูเป็นคนแรกที่ไปถึงงานเลยเขาดู
เกี่ยวอะไรวะเนี่ย
กูจะถ่ายลงเฟซด้วยเหี้ยถ่ายลงเพจใหญ่เลยแต่บอกว่าจะสึกนะไม่ได้บวชนะพอดีเลยเดี๋ยวกูแบบทำให้เขาเข้าใจผิดกันหมดว่ามึงบวชมาตั้งนานแล้ว
จะรอหน้าพี่อ่ะ
เอาปวกมาใส่หัวมึงอะจากนั้นก็โกนเลย
บาปชิบหายเลยแต่ละอย่างที่คิด
ไม่ต้องห่วงครับของพวกนี้มันก็เยอะอยู่แล้วครับ โอ้เฮ้ย
ครับ
ฟัก
หกเหรียญระหว่างอัพปืนกับซุปพิไส้เฮาสิเลือกอิหยังก็ดีโหวต
ซุปอับ
อัพครับ
ผมเฮ้ยเชี่ยคน
มีคน
ไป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 พุ่งไปก่อนที่มันจะปั๊มยา เออแม่งโดนเลยอ่ะ
มันมีมันมีคนมันมีมันมีคนวิ่งมา
กำลังลงกำลังลงกำลังลงอย่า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 ไม่หนุ่ม
เห็นไหมมันอยู่ข้างนอกฝั่งนั้นอะฝั่งพี่อะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นมันน่าจะแบบเป็นติดอีกฝั่งหรือเปล่า
ผมว่าใช่
นี่พี่อยู่ฝั่งทาง นี่ไงไอ้สัตว์เอ้ยทีมเสื้อส้มปะเสื้อส้มปะแย่แล้วแบ็คแย่แล้วโอ้โหเชี่ยจะยิงกูเด้อกูไม่อยากให้เสียเหรียญเดียวเด้อกูถืออ้าไอ้เหี้ยตีไหมไอ้โอ้ย
พี่พี่ระวัง แตก
พี่ไม่รู้พี่ไปไหนนะทำไมมันให้กูเข้ามาตรงโล่งๆแล้วคนอยู่ตรงนี้ด้วยโอ้โหไอสัตว์เอ
ครับวงแรงแล้วผมน่าจะรอดยาก
้ย เหมือนเอากูมาฆ่าเนี่ยโอ้เหมือนเอากูมาฆ่าจริงๆไงไอสัตว์โอ้โหไอ้เอ้ยคนอย่างเยอะเลยไอ้เหี้ย
โอ้
เฮ้ยอยู่สี่รอบแล้วไอ้เหี้ยกูล้มอยู่สี่รอบแล้วไอ้สัตว์ ขอร้องเออโอ้มีคนตรงนี้อีกโอ้ยหมาสีแมงเอ้ยรอบที่ห้ากูขอละจริงๆกูขอร้องละอย่ามีใครมาทำอะไรกูเลย อุ้ยเหี้ยมีรถมาเห็นกูปะเนี่ย โอเคไม่เห็นไม่เห็นมึงอ้อมลงมา เอ้ยเชี่ยรถอยู่ตรงนี้รถอยู่พี่ โอ้ยขี่ผ่านกูไปไอสัตว์ ใกล้หู
มันจะล่อผมพี่มันจะล่อผมมันจะล่อผม
ทำไงอะแบ็คทำอะไรไม่ได้รถอยู่กับพี่ด้วยเชี่ยพี่ออกไปไหนไม่ได้มันมีรถมาวนอยู่แถวๆพี่ด้วย
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง อุ้ยจะตายแล้วมันน้องหนึ่ง
ไอ้เหี้ยมึงเห็นกูได้ไง fuck ไอ้แบ็คกูนั่งอยู่เฉยๆในบ้านเลยโอ้โหสุดยอดไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยกูงงเลยกูรอถามเลยไอ้เหี้ยมึงเห็นกูได้ไง
ไม่รู้
มานี่ไอ้ยางแบนมานี่เชี่ยมันไม่ยอมเข้าตี้อ่ะมันรับพี่เป็นเพื่อนนะเว้ยมึงคิดดูมันรับพี่เป็นเพื่อนเอ้ยโอเคเข้าแล้วเข้าแล้วโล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 ครับโลครับ
ขอโทษครับ
เอาเอาทำไมเข้ามาขอโทษเลยวะดักคือตีมเหรอ
ครับครับ
อ๋อ สรุปเราดักพี่ใช่ปะ
ครับขอโทษด้วยนะครับ
โอเคผมให้อภัยนะสำหรับคนที่ยอมรับขอบคุณมากที่ยอมรับนะครับเพราะว่าผมอะงงอยู่ไงผมไม่ได้กะว่าจะมาด่าอะไรหรืออะไรนะผมเข้ามาถามดีๆเนาะคือเรายอมรับก็โอเคเราจบกันเราไม่มีอะไรกันโอเคเนาะ
ครับ ครับ
เขาดักพี่จริงๆ
อุ้ยต่อไปใครจะดักแล้วมาบอกว่าดักไม่ได้แล้วนะ
ผมพูดในกรณีน้องนะมันทำอย่างนี้มันไม่ดีอยู่แล้วนะแต่นี่มันคือผมนะแต่คนอื่นเขาอาจจะด่าคุณไปแล้วคือตอนนั้นที่ผมโมโหหน่อยฮะที่ผมหงุดหงิดหน่อยนะก็คือผมโดนยิงล้มไปประมาณสี่รอบในตอนนั้นกว่าแบ็กจะชุบมาได้กว่าอะไรจะได้กว่าแบบเราจะเข้าที่กว่าผมจะปลอดภัยได้เนี่ยโอ้โหมันนานมากๆแล้วผมก็เลยเฟลหน่อยนะครับตอนนั้นนะ